โอ้โห น้ำสระว่ายน้ำใหญ่มาก แม่คะ ทำอะไรคะ เนสซี่เรียนอะไรลูก Bubble Maker ใช่ไหม 8 ขวบนะ เรายังไม่ถึงกับดำน้ำจริงจัง
Bubble Maker
กองเชียร์
ใบไปคุยเลย
เป็นไงฮะ ดำได้ไหมฮะ อยากจะดำกันเนาะ พี่ไง ก็เลยจะต้องเรียน
เด็กดำได้ที่นี่ เพราะว่าที่โรงแรมน้ำใส
ตื้น
น้ำใสแล้วไม่มีกระแสน้ำดำได้ง่ายแล้วก็ครูก็สอนจาก Paddy Dive Center ของทางโรงแรมเลย
ก็นี่ไงจากโรงแรมเราเลยตรงนี้
Advanced Diver แล้ว Advanced Adventurer นี้ Junior Open Water Diver Open Water <laughs> อันนี้กำลังจะเป็น Bubble Maker ก็คือ Junior Diver นี่แหละ ต้อง10 ขวบอย่างนี้ดำได้ไหมเขา
แม็กเริ่มดำตอนอายุเท่าไหร่
11 ขวบ ทีนี่ดำได้
คินนี่10 ขวบ
cert ในตอน10 ขวบ แต่แม็กดำเก่งแล้ว
แต่แม่เนซี่ตอนนี้ 8
แต่ยังไม่เก่งเท่าพ่อยังไม่เก่งเท่าพ่อเก่งกว่าครับ
เนซี่ตอนนี้8ก็เลยต้องเป็น Bubble Maker ไปก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ถ้าเด็กๆ8 ขวบก็มา
มาเรียน Bubble Maker ได้ เราบอกมือหน่อยนะสิ
เฮ้ยจริงๆแล้วก็เก่งนะเนี่ย
นี่กองเชียร์เพียบนะ
เออก็เก่งนะเนี่ย
มาแม่ก็มา
กองเชียร์เพียบนะคะ
น้ำใสมาก
โอ้โห น้ำใสอย่างกระสระว่ายน้ำเลยค่ะไหนที่หันมายิ้มหน่อยค่ะ
ดูสิ
เก่งมาก
ที่นี่เรียนอีกไหม ฮะ ไม่ต้องเรียนแล้วเหรอ เป็นโปรแล้วเหรอ มีกองเชียร์มาอีกครับ
เชียร์เพียบค่ะ มาทั้งครอบครัวเลย เก่งไหมเนซี่
เก่งมาก
เยี่ยม ตึงพาย paddle board กลับ โอ้โห น้ำสระว่ายน้ำใหญ่มาก เป็นไงคะ ดีไหมลูก
Yes.
ไหนหันมามองบอกหน่อยซิเป็นยังไงคะ เห็นอะไรบ้าง
Clownfish.
Clownfish สนุกไหมคะ
Yes.
ทำอะไรนะวันนี้ ดำน้ำครับ วันนี้จะเป็นหนแรกที่ดำน้ำกันพ่อแม่ ลูกสามครบ5คน แม็กมาแม็ก โอเค เดี๋ยวนะ เช็คก่อน เดซี่ ครูทัศน์ แม็ก ที่นี่ ครับ แล้วก็ครูแมว ครับ Family Dive ผลแรก โอเค เอ๊เก่งมาก First dive
เก่งที่สุดค่ะเนซี่
นึกไหม
ผมเบรก
เก่งจริงๆ โอเคครับเนสซี่ dive 2ในชีวิตแล้วฮะ อาจจะเจอม้าน้ำเขาบอกลงไปแล้วฮะเนสซี่ โบกมือสิ ทีนี่กับแม็กจะ back roll back roll หรือ spring roll <laughs> โอเคหนึ่ง ลืมฟิน ครูลืมฟินไหม ครูลืมฟิน <laughs> มัวแต่สอนลืมป้าป้ากับแม็ก โอเค เก่งมาก ฮัลโหลเบิร์ฮัลโหล <laughs>